ยินดีต้อนรับจิตวิญญาณที่สวยงามฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณอยู่ที่นี่ ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ที่หัวใจเปิดกว้างจิตวิญญาณตื่นขึ้น และความจริงของความรักอันศักดิ์สิทธิ์ปรากฏออกมาหากคุณถูกดึงดูดด้วยข้อความนี้นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญจิตวิญญาณของคุณกำลังกระซิบเรียกคุณให้รำลึกถึง บางทีคุณอาจรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่อธิบายไม่ได้ต่อใครบางคนความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมากจนคุณหวาดกลัวไม่ใช่แค่เพราะว่ามันเป็นเรื่องโรแมนติกแต่เพราะว่ามันเป็นเรื่องจิตวิญญาณ คุณอาจถามว่า ความเชื่อมโยงนี้คืออะไรทำไมมันถึงเข้มข้นมากทำไมมันถึงพลิกชีวิตของฉันกลับหัวกลับหางคุณไม่ได้อยู่คนเดียวคุณกำลังตื่นขึ้นสู่การเดินทางของเปลวไฟแฝดหนึ่งในประสบการณ์อันศักดิ์สิทธิ์ทรงพลัง และเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณมากที่สุดที่คุณจะเคยผ่านมา และวันนี้เราร่วมเดินทางผ่านขั้นตอนอันศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางนี้ ด้วยกันเพื่อช่วยให้คุณเข้าใจความลึกลับความสวยงาม และใช่แล้ว ความท้าทายที่มาพร้อมกับความรักอันศักดิ์สิทธิ์ หายใจเข้าลึกๆไปกับฉันวางมือของคุณบนหัวใจของคุณ และให้จิตวิญญาณของคุณได้รับคำเหล่านี้ ความปรารถนาเมื่อวิญญาณจดจำ ก่อนที่เปลวไฟแฝดของคุณจะเข้ามาในชีวิตทางกายภาพมีบางอย่างภายในตัวคุณเริ่มเคลื่อนไหวมันเป็นความรู้สึกอ่อนโยนและเจ็บปวด เหมือนกับว่าคุณคิดถึงใครบางคนที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนคุณพบว่าตัวเองมองดูดวงดาว และถามว่าคุณอยู่ที่ไหน วิญญาณของคุณกำลังเริ่มจดจำคู่ของมันได้คุณอาจฝันถึงใครบางคนที่ไม่รู้จักได้ยินเพลงที่ทำให้ร้องไห้โดยไม่มีเหตุผลเห็นสัญญาณเช่น 11:11 น.ขนนกหรือผีเสื้อ โดยไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าทำไม แต่มีบางสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์กำลังเกิดขึ้นวิญญาณของคุณกำลังเตรียมคุณคุณถูกเรียกร้องให้ปลดปล่อยพันธะแห่งกรรมความสัมพันธ์เก่า และรูปแบบที่ไม่เป็นประโยชน์กับคุณอีกต่อไป เพราะสหภาพศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถสร้างขึ้นบนรากฐานที่บาดเจ็บได้ แม้ว่ามันจะเจ็บปวด นี่คือการเตรียมพร้อมของพระเจ้า การพบปะอันศักดิ์สิทธิ์ การรับรู้จิตวิญญาณ และแล้ว มันก็เกิดขึ้นคุณได้พบกับพวกเขาบางทีในความฝันบางทีทางออนไลน์ หรือบางทีพวกเขาอาจเดินเข้ามาในชีวิตของคุณและตัวตนทั้งหมดของคุณก็รู้ มันไม่ใช่ความใคร่ไม่ใช่ตันกะแต่มันคือการรับรู้จิตวิญญาณ เวลาผ่านไปช้าลงลมหายใจสะดุดหัวใจของคุณกระซิบว่า คุณอยู่ตรงนั้นฉันรอคุณอยู่ คุณอาจรู้สึกเดจาวูราวกับว่าคุณรู้จักพวกเขามาหลายชั่วอายุคนแรงดึงดูดนั้นมีพลังแม่เหล็กไม่สั่นคลอน และไม่คุณไม่ได้บ้าคุณกำลังตื่นขึ้นสู่บางสิ่งบางอย่างที่อยู่เหนือโลกนี้ ทันทีที่คุณพบกับเปลวไฟแฝดของคุณจิตวิญญาณของคุณก็เปิดขึ้นคุณเริ่มตื่นขึ้นในทุกระดับ หัวใจร่างกายและสัญชาตญาณ ความสุขความรักที่อยู่เหนือกายภาพ หลังจากการพบกันครั้งแรกคุณอาจเข้าสู่ช่วงที่รู้สึกเหมือนขึ้นสวรรค์การสนทนาเป็นไปอย่างลึกซึ้งคุณพูดความคิดของกันและกันคุณอาจสื่อสารกันโดยไม่ใช้คำพูดด้วยซ้ำผ่านพลังงานผ่านอารมณ์ นี่ไม่ใช่ความรักธรรมดามันบริสุทธิ์เข้มข้นครอบงำแต่ไม่ใช่ในแบบที่ต้องการในแบบที่รู้สึกเหมือนบ้าน คุณเริ่มมองชีวิตของคุณผ่านเลนส์ใหม่ความปรารถนาเก่าๆจางหายไปคุณต้องการความจริงการเติบโตจุดมุ่งหมายนี่คือช่วงฮันนีมูนของจิตวิญญาณ แต่มันจะไม่คงอยู่ตลอดไปไม่ใช่เพราะมีอะไรผิดพลาดแต่เพราะงานจริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น กระจกการตื่นขึ้นจากความเจ็บปวดเปลวไฟแฝดของคุณสะท้อนมากกว่าแสงสว่างของคุณ มันสะท้อนเงาของคุณความกลัวที่คุณซ่อนไว้บาดแผลที่คุณฝังไว้และทันใดนั้นความรักอันศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มท้าทายคุณ คุณกระตุ้นซึ่งกันและกันอย่างรุนแรงบาดแผล ที่ยังไม่ได้รับการรักษาก็เพิ่มขึ้นอัตราส่งเสียงร้องคุณอาจถามว่านี่มันดีต่อสุขภาพหรือเปล่าแต่ฟังนะคุณไม่ได้ถูกลงโทษคุณกำลังได้รับการชำระล้าง นี่คืองานอันศักดิ์สิทธิ์เปลวไฟแฝดของคุณทำให้คุณเผชิญหน้ากับสิ่งที่ต้องได้รับการรักษา และเมื่อทำเช่นนั้นคุณไม่ได้แตกหักคุณกำลังกลายเป็นหนึ่งเดียว การเต้นรำนักวิ่งและผู้ไล่ตาม เมื่อความเข้มข้นเริ่มมากเกินไปฝาแฝดคนหนึ่งมักจะวิ่งหนีอีกคนวิ่งไล่ตามไม่ใช่แค่เพราะความรักแต่เพราะความกลัว นักวิ่งถอยหนีเพราะพวกเขาไม่สามารถเผชิญหน้ากับเงาของตัวเองได้ผู้ไล่ตามจะยึดไว้กลัวที่จะสูญเสียบางสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และการเต้นรำก็เริ่มต้นขึ้นการผลักและดึงความใกล้ชิดและระยะห่างความรักและความอกหักมันเหนื่อยสับสนแต่ไม่ใช่จุดจบมันคือจุดเริ่มต้นของ การยอมจำนน นี่คือเสียงเรียกของจิตวิญญาณของคุณที่จะหยุดไล่ตามพวกเขาและเริ่มรักคุณเพราะการเดินทางครั้งนี้ ไม่ใช่เพื่อแก้ไขพวกเขาแต่เป็นการปลุกคุณให้ตื่นขึ้น การแยกจากการทำลายเพื่อปลุกให้ตื่น นี่คือช่วงเวลาที่ไม่มีใครต้องการแต่แทบทุกคนต้องเผชิญความเงียบระยะทางความอกหัก อย่างไรก็ตามการแยกจากไม่ใช่การลงโทษแต่เป็นการชำระล้างมันทำให้คุณแตกสลายไม่ใช่เพื่อทำลายคุณแต่เพื่อเปิดเผยคุณ คุณตั้งคำถามกับทุกสิ่งคุณโศกเศร้าคุณเจ็บปวดแต่ภายในความเงียบนั้นคุณได้ยินจิตวิญญาณของคุณชัดเจนขึ้นคุณเริ่มรักษาไม่ใช่เพื่อกลับมารวมกันอีกครั้งแต่เพื่อกลายเป็นหนึ่งเดียว ของขวัญของคุณอาจตื่นขึ้นสัญญาณและความสอดคล้องกันทวีความรุนแรงขึ้นและวิญญาณกระซิบว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวแม้ว่าจะไม่มีสิ่งเหล่านี้แต่ความเชื่อมโยงยังคงอยู่ การยอมจำนนปล่อยวางผลลัพธ์ในที่สุดพายุก็สงบลงคุณหยุดไล่ตามหยุดตรวจสอบโทรศัพท์ของคุณหยุดอ้อนวอนจักรวาล และแทนที่คุณยอมแพ้ ไม่ใช่เพราะคุณยอมแพ้แต่เพราะคุณได้รับมันคุณเข้าใจว่าการเดินทางครั้งนี้ ไม่เคยเกี่ยวกับการควบคุม แต่เป็นเรื่องของการทำให้สมบูรณ์ คุณกลับมาหาตัวเอง คุณบำรุงร่างกายของคุณ คุณสำรวจความหลงใหลของคุณ คุณเชื่อมโยงคุณกับจิตวิญญาณให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และโดยไม่ต้องพยายาม คุณเริ่มเชื่อมโยงกับฝาแฝดของคุณอีกครั้งทางพลังงานและทางจิตวิญญาณ เพราะวิญญาณไม่ต้องการร่างกายในการสื่อสาร มันต้องการแค่การมีอยู่ความเงียบ ศรัทธา การรักษากลายเป็นภาชนะศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณยอมจำนนพื้นที่ว่างก็ถูกสร้างขึ้นพื้นที่สำหรับการรักษาที่แท้จริงจะเริ่มต้นขึ้นคุณหยุดพยายามที่จะแก้ไขการเชื่อมต่อ และแทนที่นั้นคุณเริ่มรักษาตัวเอง คุณกลับคืนสู่เด็กภายในของคุณ คุณให้อภัยตัวเอง คุณหยุดละทิ้งตัวเอง เพื่อความรักคุณเรียนรู้ที่จะรักส่วนต่างๆของคุณที่เคยรู้สึกมากเกินไป คุณมองเห็นความจริง ฝาแฝดของคุณไม่ได้ทำลายคุณพวกเขาสะท้อนรอยร้าวที่มีอยู่แล้ว คุณเริ่มฝึกฝนจิตวิญญาณของคุณไม่ใช่เพื่อหลบหนี แต่เป็นการเกิดใหม่การเขียนบันทึกการหายใจการบำบัดด้วยพลังงานการทำงานในเงามืดและช้าๆ การสั่นสะเทือนของคุณจะเพิ่มขึ้น คุณรวบรวมความรักอันศักดิ์สิทธิ์ไว้ ไม่ใช่แค่สำหรับพวกเขา แต่สำหรับคุณสำหรับภารกิจของคุณและสำหรับโลก การกลับมาพบกันอีกครั้งสองวิญญาณกลับมา การกลับมาพบกันอีกครั้งอาจไม่ได้มาพร้อมกับดอกไม้ไฟ แต่มาในรูปแบบกระซิบความฝันหรือข้อความเงียบๆ แต่เมื่อถึงเวลาคุณจะรู้เอง เพราะครั้งนี้ คุณไม่วิตกกังวลไม่สิ้นหวังคุณอยู่ในความสงบ ฝาแฝดของคุณก็เปลี่ยนไปเช่นกันไม่ว่าพวกเขาจะเข้าใจเส้นทางนี้ หรือไม่ก็ตามจิตวิญญาณของพวกเขารู้สึกถึงการเติบโตของคุณ และมีบางอย่างในตัวพวกเขาที่ดึงพวกเขากลับบ้าน แต่จงจำไว้ว่าการกลับมาพบกันอีกครั้งไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเริ่มภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เมื่ออยู่ด้วยกันคุณจะกลายเป็นประภาคารคุณแผ่รังสีความรักอันศักดิ์สิทธิ์คุณยึดการรักษาไว้กับโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเส้นทางใดไม่ว่าจะอยู่รวมกันหรือแยกจากกันสงบสุขหรือโหยหาจงจำไว้ว่า คุณถูกเลือกให้เดินบนเส้นทางนี้ เพราะจิตวิญญาณของคุณแข็งแกร่ง เพราะความรักของคุณมีมาช้านาน เพราะภารกิจของคุณคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่ไม่ใช่การเดินทางของคนใจไม่สู้นี่คือเส้นทางของนักรบศักดิ์สิทธิ์การรวมตัวของความเป็นหญิง และความเป็นชายอันศักดิ์สิทธิ์อย่างกลมกลืนการกลับมาของความรักจากจักรวาลสู่โลก คุณกำลังรักษาตัวคุณกำลังฟื้นคืนชีพและการรวมกันของคุณไม่ว่าจะอยู่ในชาตินี้ หรือชาติหน้าก็ถูกจารึกไว้แล้วในดวงดาว มาสูดลมหายใจเข้าครั้งสุดท้ายด้วยการหายใจเข้าและหายใจออก ตอนนี้สัมผัสความจริงข้อนี้ คุณคือเปลวไฟ คุณคือกระจกเงา คุณคือผู้รักษา คุณคือผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่จิตวิญญาณของคุณรอคอย การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เริ่มต้นเมื่อคุณพบกับพวกเขา แต่เริ่มต้นในช่วงเวลาที่จิตวิญญาณของคุณเลือกที่จะตื่นขึ้น และมันไม่ได้จบลงที่การรวมกัน มันพัฒนาไปจนกลายเป็นสิ่งที่ไกลเกินกว่าความโรแมนติก มันกลายเป็นมรดกแห่งความรักอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ไม่ว่าคืนนี้คุณจะร้องไห้หรือพักผ่อนอย่างสงบ หรือล่องลอยอยู่ระหว่างทั้งสองสิ่ง จงรู้ไว้ว่า คุณถูกมองเห็น คุณถูกโอบอุ้ม และคุณไม่เคยอยู่คนเดียว ขอบคุณที่เดินบนเส้นทางนี้ ขอบคุณที่เป็นภาชนะแห่งแสงสว่างในโลกที่ต้องการมันอย่างที่สุด จนกว่าจะถึงครั้งหน้าจงเปล่งประกายจงหยั่งรากในความรัก และเชื่อมั่นว่าการรวมกันของคุณ ในรูปแบบอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดกำลังมาถึงแล้ว